ทุกสถานที่มีเรื่องเล่า ทุกที่มีตำนานและทุกที่มีคนตาย โรงงานคือแหล่งทำเงินของวัยรุ่นไปจนถึงวัยกลางคน แหล่งรวมผู้คนนับร้อยนับพันคนละพ่อพันแม่บางคนมาทำงานไม่นาน แล้วจากไปบางคนมาทำงานแล้วอยู่ยาวจนเกษียณแต่บางคนอยู่ที่นี่ไม่ยอมไป ย้อนกลับไปประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนก้อยสาวน้อยตัวเล็กจากดินแดนพ่อขุนราม เพิ่งจะจบปริญญาตรีมาหมาดๆด้วยความคิดอันแน่วแน่ว่าจบมาแล้วจะต้องทำงานตรงสายและอยู่ใกล้กับแฟนหนุ่มที่คบหากันมาหลายปี จึงเลือกหางานสมัครที่ชลบุรีเมืองอุตสาหกรรม แต่เพราะจบอุตสาหกรรมอาหาร แต่พื้นนี้เน้นอุตสาหกรรมยานยาและเครื่องจักรเป็นหลักทำให้งานของเธอต้องอยู่คนละที่กับแฟนหนุ่ม การไปทำงานจึงต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งห่างออกไปสิบกว่าโล เส้นทางดังกล่าวเต็มไปด้วยรถบรรทุกและรถพ่วง เนื่องจากเป็นเส้นทางรอยต่อระหว่างสองจังหวัด วันแรกที่ไปถึงหน้าโรงงานรู้สึกไม่ตรงสเปคนิดหน่อย เนื่องจากโรงงานนี้ดูเก่ามากมาทราบภายหลังว่าที่นี่ ส่งต่อการบริหารกันมาถึงรุ่นที่สามแล้ว อายุอานามโรงงานก็ไปเกือบสี่สิบปีได้ แต่มองเข้าไปก็กว้างเหมือนกันมีหลายโรงการผลิตซ้ายขวาเลยทีเดียว โรกันมาถึงรุ่นที่สามแล้ว อายุอานามโรงงานก็ไปเกือบ หลังจากผู้จัดการโรงงานคุยชี้แจงกฎระเบียบของโรงงานแล้ว ตำแหน่งที่เธอผู้นี้ต้องไปรับคือหัวหน้างานโรงผลิตเครื่องดื่ม ซึ่งเป็นโรงเดียวที่มีการผลิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งในนามตัวเองและรับจ้างผลิต แน่นอนล่ะที่นี่มีเข้ากับอย่างไม่ต้องสงสัยผู้จัดการแจ้งให้รองผู้จัดการที่ เป็นหัวหน้าสายตรงของก้อยพาไปยังโรงการผลิตที่ทำงาน แต่ละพื้นที่หัวหน้าของก้อยก็อธิบายว่านี่โรงผลิตผักผลไม้นะ อันนี้โกดังเก็บวัสดุกับสินค้ากระป๋องฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับโรงเครื่องดื่ม คือโรง frozen หรือโรงผลิตกึ่งแช่แข็ง ที่นั่นจะมีห้องเก็บวัตถุดิบที่ทำอุณหภูมิได้ถึงศูนย์องศาเซลเซียส และลบสิบแปดถึงลบสามสิบหกองศาเซลเซียสซึ่งถ้ามีเหตุให้ต้องเข้าไปเอาของที่นั่น จะต้องมีคนไปอย่างต่ำ สองถึงสาม คนมีอีกคนเฝ้าประตูในขณะที่ อีกคนหรือสองคนไปเอาของด้านใน พี่แอดทำไมเข้าไปคนเดียวไม่ได้ละ เออผมให้คุณทำอะไรก็ทำไปเถอะเชื่อผมหัวหน้าของก้อยบ่ายเบี่ยงไม่ตอบ ต่อให้สงสัยแต่ก็ไม่กล้าถามเพิ่งมาใหม่อย่าปัญหาเยอะเดียวอยู่ได้ไม่นาน เก็บปากไว้ก่อนจะเดินเข้าสายการผลิตของตัวเองตามหัวหน้าไป ที่นี่เป็นผู้หญิงแต่ต้องรู้ทุกส่วนของสายการผลิตด้วยความว่าอยากเก่งอยากทำได้ ก้อยทำแต่งานสุดท้ายแฟนเธอก็บอกเลิก และไล่เธอออกจากบ้าน ชีวิตสาวน้อยตัวคนเดียวที่ไม่มีญาติใดๆต้องระเรร่อนทำให้ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ แถมช่วงนั้นเธอประจำกะแค่คนเดียวเพราะพี่ที่เป็นหัวหน้าคู่กันลาออก เธอยังคงทำงานที่นี่อยู่แต่คงเพราะจังหวะวัยเบญจเพสหรืออะไรไม่ทราบ เธอต้องมารับรู้เรื่องที่คนโรงงานนี้ปิดบังมาดลอดหลายสิบปีที่เธอไม่เคยได้รับรู้เลย คืนนั้นดึกสงัดเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าลูกน้องในส่วนของเครื่องปิดฉลากวิ่งเข้ามาหา หัวหน้าหัวหน้ากาวเครื่องหมด เอ้า ลุงพอแล้วบอกตอนนี้จะไปเบิกที่ไหนดึกขนาดนี้ ก้อยที่กำลังตรวจงานเอกสารและสายตาจากตัวหนังสือ แล้วหันมาคุยกับลุงหัวหน้าส่วนที่อยู่แลส่วนบรรจุ หัวหน้ามันมีที่โกดังสินค้าหัวหน้าเห็นอุโมงค์ที่มันเชื่อมต่อตรงส่วนหน้าของห้องห้องผสมใหม่ มันทะลุไปตกดังได้ครับหรือจะให้ เด็กไปเอาก็ได้แต่เด็กพวกนี้มีแต่เขมรมันไม่รู้เรื่องและวันนี้ตำแหน่งงานไม่ว่างเลยครับ หัวหน้างานชี้แจงก้อยเลยยิ้มและบอกว่าจะไปเอาเองไม่เป็นไร ด้วยความเป็นคนไม่คิดอะไร เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ด้านหลังเสียงร่ำให้ปานจะขาดใจแต่เย็นจนขนลุก ก้อยเหลียวซ้ายและขวาแล้วรีบสาวเท้าออกจากโกดังให้เร็วที่สุด จนมาหยุดตรงบริเวณใต้พัดลมดูดอากาศตัวใหญ่แม็ก แม็ก เสียงคล้ายหยดน้ำหล่นกระทบพื้นทั้งที่ฝนไม่ตก ก้อยรู้สึกว่าหมวกที่สวมเปียกๆเลยปล่อยมือข้างหนึ่งไปจับดูรู้สึกเลยว่ามันเปียก แต่น้ำมันมีกลิ่นคาวแปลกๆน้ำอะไรวะนึกในใจจึงแหงนหน้าขึ้นไปด้านบน พร้อมเบิกตาโพลงต่อสิ่งตรงหน้า พี่ให้หนูช่วยไหมให้หนูช่วยไหมไหม สายตาที่แหงนขึ้นข้างบนพบร่างหญิงสาวในชุดขมุกขมอม มีเลือดอาบเต็มตัวกำลังนั่งใส่ยะยิ้มเอามือเท้าคานพัดลมดูดอากาศ โน้มตัวลงมาหาคนที่มองคอพับไปด้านข้างห้อยกระร่องกระแร่งผิดรูปทรงมนุษย์ ส่วนที่หยดใส่หัวไม่ใช่น้ำแต่เป็นเลือดพระพผี ก้อยวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตตรงดิ่งไปที่ประตูอุโมงค์ที่อยู่ตรงหน้า ระยะทางแค่ไม่เกินสองร้อยเมตรแต่ขาเจ้ากำก้าวยากเหลือเกินแต่ก็ ฝืนใจวิ่งไปให้ถึงอยากหยุดหายใจเป็นลมเป็นแล้งไปให้มันรู้แล้วรู้รอดปังปังปัง เสียงเคาะข้างอุโมงค์ไล่ตามจังหวะการวิ่งพ่อแก้วแม่แก้วเอ้ยกูจะรอดคืนนี้ไหม ก้อยปิดประตูอุโมงค์ได้แบบหวุดหวิดเหงื่อการผุดท่วมทั้งตัว จังหวะลูกน้องเดินมาส่วนด้านหน้าพอดีก้อยจึงรีบพาตัวเองและถุงกาว เจ้ากรรมไปให้ส่วนการผลิตแล้วขอตัวขึ้นไปสงบสติอารมณ์บนออฟฟิศ ถึงอยากกลับห้องแต่ความรับผิดชอบค้ำคอไปก็ไม่ได้พอมีแรงจึง เดินไปเปลี่ยนเสื้อคลุมเข้าส่วนการผลิตและเข้าไปนั่งกับคนงานจนกระกลางวันมาต่องาน หลังออกกระตรงดิ่งไปวัดทำบุญด่วนๆหลังเปิดปีใหม่ หัวหน้าก้อยขอปรึกษาหน่อยโรงเครื่องดื่มเขาต้องทำพิธีไหว้เครื่องจักรทุกปี ปีนี้เรายังไม่ได้ไหว้เลยนะ เสียงป้าแตนหัวหน้าส่วนหน้าทำหน้าที่ผสมเครื่องดื่ม เดินมาขอคำปรึกษาบรรดาหัวหน้าที่ออฟฟิศของโรงเครื่องดื่ม ซึ่งมีรองผู้จัดการโรงงานก้อยหัวหน้าคู่กันและหัวงานอีกกับอีกสองคน อยู่พร้อมกันพอดีกำลังประชุมงานที่จะผลิตในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า เพราะหลังปีใหม่จะยังไม่มีงานมักรวมกันจึงมาแจ้งเพื่อทำตามธรรมเนียมปฏิบัติของที่นี่ พี่แตนก็จัดการมาใช้งบเท่าไหร่ก็แจ้งมาเลยเดี๋ยวมาไล่เก็บลูกน้องกันเอาเฮ้ย ไอ้พวกหัวหน้าออกเยอะกว่าเพื่อนนัก พี่แตนตกปากรับคำไปดำเนินการหลังจากนั้นสามวัน แกก็เตรียมเครื่องเซ่นไหว้มาพร้อมสรรพ ทั้งหัวหมูไก่ต้มผลไม้ขนมและพวงมาลัยเสียงที่หัวหน้างานอีกคนบ่นอุบ ว่าเปลืองโดยใช้เหตุค่าของแพงจะตายวุ่นวายอีกต่างหาก ก้อยตีแขนพี่แกเบาๆให้หยุดพูดแล้ว มาทำพิธีต่อ พิธีการดำเนินไปเรื่อยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทีนี้มาถึงจุดต้อง ลาของไหว้หลังธูปหมดดอกและช่างประจำเครื่องเอาพวงมาลัยไป ไหว้เครื่องจักรที่ตัวเองดูแลเลี้ยงลุงพรมากระซิบบอก หัวหน้าหัวหน้าพวงมาลัยไม่ครบเครื่องใส่ขวดไม่มีมาลัย คงไม่เป็นไรหรอกมั้งหัวหน้าแต่เราก็ไหว้ของครบแล้วนะน่าจะไม่เป็นไร ชิบหายแล้วหัวหน้าหัวหน้ามาดูนี่เร็ว เสียงป้าแตนโวยวายเรียกให้พวกเราตรงไปที่แกที่แกกำลังหั่นหัวหมูอยู่ พอแกใช้มีดผ่าหัวข้างนะยังมีเลือดแดงฉานบางจุดเลือดยัง หยดติ้งๆเพราะเราจ้างเขาต้มหัวมาให้แต่มันสุกแค่ภายนอกเท่านั้น มาแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมหัวก็ไม่สุกมาไหลก็ไม่ครบ เจ้าที่เขาจะโกรธไหม คงไม่หรอกป่าแตนเราก็ไม่ได้ตั้งใจนี่ ก็ปลอบใจป่าแตนและเหล่าคนงานที่แสดงสีหน้ากังวล แต่ในใจแอบกังวลเหมือนกันมองไม่เห็นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนี่นา เราเองก็เจอ สองสัปดาห์ต่อมา พอเริ่มการผลิตก็เหมือนจะมีปัญหาใหญ่ เครื่องจักรดับไม่ทำงานตรวจไม่พบความผิดปกติ ของขาดไม่ครบต้องรอก่อน คนงานขาดเนื่องจากการกวาดล้างแรงงานต่างด้าว กว่าจะเริ่มผลิตปาไปบ่าย สอง เสียงเครื่องจักรและผู้คนพร้อมสับหัวหน้างานส่งสัญญาณให้ปล่อยขวดเข้าสู่สายการผลิต และจังหวะนั้นก็เกิดขวดเข้าไปขัดกับองค์จักรน้องพนักงานคนหนึ่งหวังดี เดินไปเอาขวดที่ขัดออกโดยไม่ได้บอกหัวหน้าก่อน เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังสนั่นสายการผลิต หัวหน้าส่วนและเหล่าคนงานกรูกันไปที่ต้นเลี้ยงช่างทำการกดปุ่มฉุกเฉินเพื่อหยุด เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังสนั่นสายการผลิต หัวหน้าส่วนและเหล่าคนงานกรูกันไปที่ต้นเสียง ช่างทำการกดปุ่มฉุกเฉินเพื่อหยุดเครื่องจักรไว้ ก้อยวิ่งไปที่หน้างานและพบว่าน้องคนงานคนนั้นกำลังใช้มือซ้ายจับมือขวาเอาไว้ เลือดแดงฉานไหลอย่างกับเปิดก๊อกน้องโดนเครื่องจักรตัดมือขาดร่องแรง เสียงร้องแทบขาดใจเสียดแทงไปที่พนักงานในบริเวณนั้นทุกคน พี่ในสายงานผลิตเอาผ้ามาพันห้ามเลือดไว้เสียงโกลาหลให้เรียกรถพยาบาลด่วน ทุกอย่างวุ่นวายไปหมดงานผลิตต้องหยุดชั่วคราวและเคลียร์พื้นที่ด่วน และจะเริ่มใหม่ตอนกลางคืนหลังทำความสะอาดและฆ่าเชื้อแล้ว ตกดึกคืนนั้น สัญญาณแจ้งเตือนให้เริ่มทำการผลิตส่วนของควบคุมคุณภาพก็ไปตรวจสอบ สูตรการผลิตยังส่วนหน้าเวลาขณะนี้คือเกือบตีหนึ่งแล้วฝ่ายควบคุมหลังตรวจเช็คสูตรถูกต้อง ดูขั้นตอนการผลิตก็กะว่าจะนอนเล่นอยู่ส่วนหน้าและจังหวะนั้นตาเจ้ากรรมก็ไปปะทะกับอะไร บางอย่างที่อยู่บนคอเหนือหัว ชายปริศนาผมยาวรุงรังขาวโพลนนุ่งชุดขาวไม่สวมเสื้อนั่งห้อยเท้าอยู่บนขื่อนั้น กำลังจ้องมองมาที่ฝ่ายควบคุมการผลิตคนนั้นพร้อมกับสยยิ้มอย่างน่ากลัว ปากแดงๆค่อยๆเผยออกฉีกยันใบหูนั่งโยกตัวไปมาบนขื่อนั้นอย่างชอบอกชอบใจ เสียงวิ่งแตกตื่นตั้งแต่ส่วนหน้าการผลิตลากยาวไปถึงส่วนท้าย ฝ่ายควบคุมคุณภาพคนนั้นสติแตกวิ่งออกนอกสายการผลิต หลายคนพยายามวิ่งไล่ตามเพื่อจะระงับสติอารมณ์แต่ไม่ทันแล้ว เมื่อรปภแจ้งว่าเขาวิ่งออกถนนไปไกลจนเพื่อนๆต้องเอารถออกตาม พบว่าสลบข้างทางยกมาปฐมพยาบาลกันพักใหญ่ หลังฟื้นคืนสตินางเอาแต่ร้องไห้กว่าจะคุยกันรู้เรื่องก็ปาไปเป็นชั่วโมง จนได้ใจความว่านางถูกผีหลอกเป็นชายชุดขาวผมยาวปากแดงยิ้มฉีกปากถึงหู ฟังว่า หลังจากนั้นเรื่องนี้ก็กระฉ่อนโรงงานว่าฝ่ายควบคุมคุณภาพถูกผีโรงเครื่องดื่มหลอก คนเก่าแก่ประจำโรงงานจึงค่อยๆเล่าให้พวกเรา แต่ก่อนตอนที่สร้างโรงงานใหม่ โรงโกดังใหม่ๆมีคนงานตกจากพัดลมดูดอากาศคอหักเสียชีวิต มีคนงานเข้าไปเสียชีวิตในห้องแช่แข็งเพราะเข้าไปเอาของตอนที่ไม่มีใคร เขาว่ากอดกันตายคาที่แข็งทั้งร่างเพราะไม่มีใครรู้และโดนปิดล็อกจากด้านนอก ในโรงเครื่องดื่มเคยมีคนตายหัวหน้างานคนเก่าเคยเจอคล้ายคนงานนั่งอยู่ในลายการผลิต จะเข้าไปตามกลับบ้านแต่พอไปแตะตัวแล้วเขาหันกลับมาเท่านั้นแหละ ไม่มีหน้าหัวหน้าคนนั้นก็ลาออกทันทีส่วนชุดขาวนั่นน่าจะเป็นเจ้าที่แหละหัวหน้า ตอนไหว้มันไม่พร้อมเลยเกิดเรื่องแต่เขาก็หายไปนานแล้วนะ เรื่องเล่าหลอนเรื่องที่สองไปอยู่ด้วยกันไหม คือเพื่อนเราเป็นคนเจอค่ะ ส่วนเราก็อยู่กับนางบ้างเป็นบางครั้ง คือเพื่อนคนนี้เรารู้จักกันสมัยเรียนมหาวิทยาลัยค่ะแต่ไม่ได้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันนะคะ บังเอิญว่าเราสนิทกันผ่านโซเชียลมีเดียและสนิทกันเร็วมากช่วงที่เราซิ่ว และยังไม่ได้เรียนต่อจริงจังเราไปหานางบ่อยมากบางครั้งก็ไปค้างหอนาง อยู่เป็นเพื่อนนางบ้างเพราะนางอยู่คนเดียวค่ะ ช่วงที่เกิดเรื่องเป็นช่วงก่อนวันเกิดนางประมาณ สามถึงสี่ เดือน ช่วงนั้นนางมักจะทักแชทไม่ก็โทรมาเล่าว่ารู้สึกแปลกๆเหมือนมีใครอยู่ด้วยในห้อง นางเป็นคนจิตอ่อนคิดมาก เป็นคนที่ฟุ้งซ่านง่ายมากๆค่ะเราก็บอกไปว่า มึงอยู่คนเดียวในบรรยากาศเงียบๆแบบนั้นมันก็ฟุ้งซ่านกันทั้งนั้นแหละ ยิ่งคนสติแตกง่ายแบบมึงมันก็ไม่แปลก นับตั้งแต่นั้นเราก็ไปหานางบ่อยขึ้นเพื่อไม่ให้นางคิดมากไปกว่านี้ ผ่านไปได้สักหนึ่งเดือนเหมือนอาการนางจะหนักขึ้นกว่าเดิมจนเรารู้สึกได้ โทรมาเล่าว่ามีผู้ชายอยู่ในห้องกับนางด้วยจากที่แค่เป็นรู้สึกว่ามีใครอยู่ในห้อง กลายเป็นเริ่มเห็นเงาดำๆจนถึงขั้นรับรู้ว่านั่นเป็นวิญญาณของชายคนหนึ่ง เพื่อนเราจิตตกมากเพราะกลางคืนนางจะระแวงจนแทบไม่ได้นอน บางครั้งนางบอกว่าตื่นขึ้นมากลางดึกเห็นเขาก็มายืนอยู่ปลายเตียง หรือลุกมาเข้าห้องน้ำเดินผ่านหน้าต่างก็เห็นเขายืนอยู่นอกหน้าต่าง ทั้งๆที่ตรงหน้าต่างบานนั้นมันไม่มีระเบียงหรืออะไรที่จะยืนด้านนอนได้เลย เรารู้สึกว่ามันเริ่มหนักข้อมากเกินไปแล้วงั้นก็ลากนางไปทำบุญสักหน่อย เพื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนางจิตตกมากร้องไห้บ่อยไม่มีกระจิตกระใจจะเรียน บางวันไม่กลับหอต้องไปนอนหอเพื่อนพอเช้าแล้วถึงจะกล้ากลับมาอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเรียนแต่พอหลังจากพาไปทำบุญก็ดูเหมือนว่านางจะสบายใจขึ้น และชีวิตดูสงบลงอยู่ช่วงระยะหนึ่ง คืนหนึ่งเราไปนอนค้างหอนางอยู่ดูหนังนั่งเล่นกันจนดึก และพากันออกไปกินบะหมี่ใกล้ๆหอขากลับเดินมาด้วยกัน นางเงยหน้าขึ้นไปมองตึกที่เป็นหอพักของนางแล้วนางก็ยืนนิ่ง กำแขนเราแน่นจนเราเจ็บเราถามว่าเป็นอะไร นางก็พูดเสียงแบบจะร้องไห้ว่าผู้ชายคนนั้นกำลังยืนโบกมือให้ อยู่ตรงระเบียงห้องกูเราก็บอกมึงตาฝาดหรือเปล่า นั่นอาจจะเป็นระเบียงของห้องที่ตรงกับมึงแต่อยู่คนละชั้นก็ได้ นางก็เถียงเสียงสั่นกลับมาว่ามึงจำไม่ได้เหรอ ว่าระเบียงห้องกูมันมีไม้แขวนตากถุงเท้าไอ้ที่เป็นกลมๆมีไม้หนีบห้อยเยอะๆเราเลยบอกไปว่าโอ๊ยอีนี่ มึงคิดว่าทั้งตึกมีมึงซื้อใช้ได้อยู่คนเดียวหรือไงอย่าไปคิดมาก นางขอทำใจอยู่ข้างล่างตึกประมาณสิบห้านาที หลังจากนั้นจึงขึ้นไปอาบน้ำเข้านอนกันเราตลอดตลอดกับนางมาทั้งวัน กลางวันก็ไปเที่ยวตกเย็นก็ดูหนังแถมเดินออกไปจัดมื้อดึกมาอีก คืนนั้นเราเหนื่อยเลยหลับสนิทมากหลับไปไม่รู้เรื่องเลยจนมาตอนเช้า ที่ออกมาหาข้าวกินกัน เราถามนางว่าได้นอนไหมเมื่อคืนนางก็ส่ายหน้า นางบอกว่าเมื่อคืนรู้สึกร้อนๆเลยจะลุกมาปิดพัดลมแล้วเปิดแอร์แทน บวกกับได้ยินเสียงแตกๆในห้องตลอด นางขยับหัวขึ้นมา ก็เห็นผู้ชายคนนั้นนั่งหันหลังให้อยู่ตรงปลายเตียงกำลังนั่งกดเบอร์พัดลมเล่นไปมา สลับเบอร์หนึ่งสองสามไปเรื่อยๆทำเอานอนไม่หลับจนใกล้สว่างถึงได้นอกหลับไปเอง ช่วงที่พีคสุดๆคือหนึ่งเดือนก่อนวันเกิดนางจากที่นางเห็นผู้ชายคนนั้นในห้องบ่อยๆจนประสาทจะกินมันเริ่มเปลี่ยนเป็นผู้ชายคนนั้นมาช่วงที่พีคสุดๆคือหนึ่งเดือนก่อนวันเกิดนางจากที่นางเห็นผู้ชายคนนั้นในห้องบ่อยๆจนประสาทจะกินมันเริ่มเปลี่ยนเป็นผู้ชายคนนั้นมาเข้าฝัน นางเล่าว่า ในฝันนางไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับชายคนนั้น เท่าที่เราจำได้ก็มีกิจกรรมคล้ายๆกับจิตอาสาทำอะไรสักอย่างไปเดินห้างกินข้าวเดินเล่นสวนสาธารณะบางครั้งก็นั่งเล่นริมน้ำ ทุกครั้งที่นางฝันถึงผู้ชายคนนี้เขามักจะถามนางเสมอว่าไปด้วยกันไหม แต่นางก็ปฏิเสธไปทุกครั้ง นางตื่นมาเล่าตอนเรามาค้างด้วยโทรมาเล่า หรือทักแชทมาเล่าตลอดในรายละเอียดความฝันนั้น มันดูเป็นเรื่องโรแมนติกมากๆแต่มันน่าขนลุกตรงที่เขาเป็นผีนี่แหละ ด้วยความอยากรู้เราเลยถามไปว่าแล้วมึงตอบเขาไปว่าอะไร นางบอกว่าในฝันกูส่ายหัวรัวๆแล้วบอกว่าไม่ไปอ่ะ แล้วหลังจากนั้นนางก็ตื่น นางถามกลับมาว่าตอบว่าไป หรือไม่ไปแล้วมันทำไมเหรอเราก็บอกว่ากูเคยได้ยินเรื่องชวนไปอยู่ด้วย ใครตอบตกลงไปนี่คือตายจริงๆเลยนะมึงอย่าตอบตกลงเชียว นางก็เออตกลงกับเราแต่ดูหน้าก็รู้ว่าไม่ได้เชื่อเราเท่าไหร่ จนครั้งสุดท้ายที่นางเล่าเรื่องความฝันคือสามวันก่อนวันเกิดนาง นางโทรมาเล่าให้ฟังว่านางฝันถึงผู้ชายคนนั้นอีกแล้วคือตั้งแต่ฝันถึง เขาก็ไม่มารบกวนตอนตื่นอีกเลย นางเล่าว่า ในฝันนางไปเที่ยวสวนที่เป็นกึ่งอุทยานกับผู้ชายคนนี้เป็นครั้งแรก และครั้งสุดท้ายที่นางมาบอกเราว่าผู้ชายคนนี้หน้าตาดีมากๆนางจำรอยยิ้มผู้ชายคนนั้นได้แม่นที่สุดในสวนนั้นมันร่มรื่นมาก ต้นไม้ใบหญ้าและดอกไม้คือมันสวยไปหมด มีแสงแดดส่องลงมารำไรบรรยากาศยังกระสวนสวรรค์ก็ไม่ปาน ผู้ชายคนนั้นจูงมือนางเดินมาจนถึงหน้าน้ำตกเล็กๆแห่งหนึ่ง เขาถามนางว่าอีกสามวันจะถึงวันเกิดเธอแล้ว เธออยากได้อะไรไหม นางตอบไปว่านางชอบอะไรโรแมนติกๆชีวิตจริงนางก็เป็นคนโรแมนติกมากๆผู้ชายคนนั้นตอบว่าได้งั้นวันเกิดเธอเธอไปเดทกับเราไหมนางตอบไปว่า ตกลงในฝันผู้ชายก็ตอบนางว่าอีกสามวันจะมารับวันเกิดนางตอนที่เราฟัง เราก็ตกใจอยู่คือนางตอบตกลงไปแล้วเราใจหายมาก แต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องนี้มันจะจริงหรือไม่จริง วันนั้นนางชวนเราไปดูหนังเป็นเพื่อนไปกินข้าวเป็นเพื่อน เพื่อฉลองวันเกิดล่วงหน้าวันเกิดนางคือวันสอบ final วันแรก หลังจากวันนั้นเราก็ไม่ได้คุยกันอีกเราเกรงใจที่นางต้องสอบเลยไม่อยากจะรบกวนมาก คืนก่อนวันเกิดนาง นางบอกว่านางตื่นเต้นพ่อจะมารับไปฉลองวันเกิด นางลุ้นมากว่าพ่อจะให้ของขวัญอะไรปีนี้ พ่อนางนัดให้ไปเจอกันที่ร้านอาหารร้านหนึ่งตอนแรกพ่อจะมารับ แต่นางเลือกที่จะไปเองไม่อยากให้พ่อต้องวนรถไปมา และมันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากหออะไรมากมาย แต่แล้วระหว่างทาง นางประสบอุบัติเหตุรถพุ่งตกไหลทาง จากสภาพแผลมันไม่ควรจะต้องเป็นอะไรมาก แต่ผลคือนางตายคาที่ พ่อแม่นางใจสลายเพราะเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนส่วนเราเองก็ทั้งช็อก ทั้งเสียใจทั้งตกใจเพราะเราเป็นคนที่รู้เรื่องทุกอย่างทุกวันนี้เราก็ยังคิดถึงนาง และเศร้าทุกครั้งที่มานึกถึงเรื่องนี้ถึงมันจะผ่านไปนานมากแล้วแต่ก็แอบรู้สึกผิดอยู่ลึกๆว่าทำไมเราถึงไม่คอยย้ำนางบ่อยๆเรื่องที่อย่าไปตอบตกลงกับผี วิญญาณ เพราะเราเตือนนางไปแค่ครั้งเดียวสุดท้ายนางก็จากทุกคนไปแล้วตลอดกาล ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา